นางเถิกเดี๋ยววันเนี้ยมึงทำกับข้าวไว้ใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะ อืมก็ดีเหมือนกันนะไม่ได้ใส่บาตรนานละ แล้ววันนี้มึงคิดยังไงเนี่ยถึงอยากจะใส่บาตรนะฮะบักพวย กูฝันไม่ค่อยดีอะดิฝันว่าสร้างองค์ปู่ปรสิตเนี่ยจะสร้างยังไงก็สร้างไม่เสร็จสักที มันก็แค่ความฝันนั่นแหละบักพวยอย่าไปคิดมากเลย อืมก็ขอให้เป็นอย่างที่มึงพูดเถอะ สายจนตะวันโด่งขนาดนี้แล้วทำไมพระถึงยังไม่ยอมเดินมาบิณฑบาตอีกวะ มึงถามกูแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย อ่าพระอาจารย์มาแล้วนิมนต์ครับ วันนี้มันมีอะไรดลจิตดลใจหรือโยมพวยถึงได้มาใส่บาตรเนี่ย เมื่อคืนผมฝันไม่ค่อยดีอะครับพระอาจารย์ ฝันว่าสร้างองค์ปู่ปรสิตไม่สำเร็จใช่ไหมโยมพวย พระอาจารย์ทราบได้ยังไงเหรอครับ ในนิมิตความฝันของพระอาจารย์ก็เห็นเหมือนกัน ในนิมิตความฝันของพระอาจารย์น่ะเห็นยังไงบ้างครับ ปูนปั้นพญานาคชิ้นนี้นะมันสร้างขึ้นมาด้วยความเกลียดชัง การที่ประกอบร่างใหม่ของปู่ปรสิตนั้นเป็นงานที่มีเบื้องหลังจากความที่อยากเอาชนะ ซึ่งไม่ได้เกิดมาจากศรัทธาที่บริสุทธิ์ ร่างใหม่ของปู่ปรสิตเกิดจากความแตกแยกเป็นหลายส่วนเหมือนกับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และถ้าปู่ปรสิตประกอบร่างแล้วความแตกแยกของผู้คนรายรอบปู่ปรสิตมันจะสมานกันได้ไหม และโยมพวยจะสมานฝั่งตรงข้ามและฝั่งเดียวกันได้ไหม พญานาคที่ต้องอ้าปากเพราะว่ามีพิษร้ายอยู่ในตัว ปู่ปรสิตถูกสับ ปู่ปรสิตถูกขัง มีพิษร้ายทั้งตัวพิษร้ายไหลนองทั่วอาณาจักรดงดอก เป็นความโชคดีของชาวบ้านที่กกอกที่พิษร้ายนั้นได้ถูกน้ำฝนชะล้างออกไปหมดแล้ว โยมพวยอย่าได้เอาความเกลียดชังมาสมานกันอีกเลย ปูนปั้นปู่ปรสิตนี้ไม่ใช่ของขลังและก็ไม่ใช่ที่ที่ต้องมาเคารพสักการะ แต่ปูนปั้นปู่ปรสิตนี้ก็เป็นแค่แลนด์มาร์คของโยมพวยที่ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กตาย ปู่ปรสิตก็เป็นได้แค่แหล่งระดมเงินทุนให้โยมพวยได้กอบโกยผลประโยชน์ก็แค่นั้นเอง อะไรกันครับพระอาจารย์ทำไมในนิมิตของพระอาจารย์น่ะถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วนะโยมพวย ชาติหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เวรใช้กรรมหมดหรือเปล่านะโยมพวย อาตมาไปแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ทันฉันเช้า เชิญครับพระอาจารย์
คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ